ธรรมชาติรอบตัวเนี่ย กับเราเนี่ยจริงๆแล้วคือสิ่งเดียวกัน
ชีวิตคนมันขาดไม่ได้ กับสายน้ำต้นไม้ป่า
ด้วยความที่ว่ามันเป็นยุคของทศวรรษแห่งการพัฒนา
ปลายทางที่คุณทำออกมาเนี่ยคุณได้ทำอะไรให้กับโลกหรือเปล่า
เรื่องสิ่งแวดล้อมมันถูกรณรงค์มาตั้งแต่เด็กๆ
มนุษย์เนี่ยก็เป็นสิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะฮะเป็นทรัพยากรมนุษย์
ถ้าโลกเรามันมันสิ่งแวดล้อมเราอยู่ไม่ได้ มันก็ทุกอย่างมันก็จบ
สิ่งที่เริ่มทำคือบอกคนอื่นว่าอย่าเพิ่งกลัวพลาสติก ถ้าคนเราเข้าใจในเรื่องของ cycle ของพลาสติกจริงๆเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นศัตรูตัวร้ายอย่างเดียว
ถ้าเกิดว่าสิ่งแวดล้อมมันพังมันแย่ลงเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะมีชีวิตที่ดี
แต่ในเมื่อเราย้อนไม่ได้นะฮะเราก็ต้องช่วยกันปลูกป่าเพื่อคืนความทรงจำเก่าๆคืนมานะครับช่วยกัน
ปอมคิดว่าปอมจะขอให้ทุกสเปซบนโลกนี้ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีต้นไม้เกิดขึ้น
CE Love The Earth
CE Love the Earth
CE Love the Earth
CE Love the Earth โครงการเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม ผ่านงานศิลปะจากเหล่าศิลปินและดาราชื่อดัง อาทิป๊อปโมเดิร์นด็อก โตโน่ ภาคิน มาริโอ เมาเร่อ Alex Face Pomme Chan เป๊กผลิตโชค วัชระ ประยูรคำ ชลิต นาคพะวัน ศักดิ์วุฒิ วิเศษมณี จิตต์สิงห์ สมบุญ ป๊อกไมเซ็ต มากกี้ราศี ก้องกรุณ วิชชุลดา ปัณฑรานุวงศ์ ภูภวิศ กฤตพลนารา เริงศักดิ์ บุญยวาณิชย์กุล โอ ศรัณย์ ก๊อต จิรายุและทีม ร่วมประมูลงานศิลปะพร้อมช็อปสินค้า Collection Heart for Planet และชมนิทรรศการ CE Love the Earth รายได้จากการระดมทุนจะนำไปมอบให้กับมูลนิธิเพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนต่อไป ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมโครงการ CE Love the Earth ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท CENTRAL THAM ดอท คอม สแลช ซี